สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel เคยสงสัยไหมครับว่า พวกสัตว์ที่ถูกฆ่ามาแดกก่อนตายพวกมันรู้สึกยังไง แล้วถ้าหากวันหนึ่งมนุษย์ถูกจับไปเลี้ยงในฟาร์มบ้าง พวกเราจะเจ็บปวดสักแค่ไหน ไปหาคำตอบกันได้ในสปอยหนังเรื่อง The Farm จับมนุษย์มาขุนเนื้อ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับคู่รักคู่หนึ่งกำลังขับรถเดินทางไกล เข้ามาในถิ่นทุรกันดารระหว่างทางที่เขากำลังจะมุ่งหน้าไปเที่ยว ทางก็เปลี่ยวเมียก็ถามนี่มึงมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ยไอ้หนวด เมื่อไหร่จะเจอปั๊มฉันอยากพาน้องไปร้องไห้แล้ว อีผัวก็บอกอั้นอีกหน่อยละกันที่รักหรือจะถี่ข้างทางก็บอกได้ทั้งคู่เดินทางจนเข้ามาในเมืองเล็ก ๆ เมืองหนึ่ง ที่ดูน่าแปลกใจคือเมืองทั้งเมืองนั้น ดูเหมือนจะไม่มีคนอยู่เลยทั้งคู่ลงไปสำรวจเพื่อจะหาที่ปัสสาวะ แต่ก็ไม่มีที่ไหนเปิดเลย สุดท้ายนางเมียก็ได้เยี่ยวกลางแจ้งข้างทางสมพรปาก ขับรถต่อมาคราวนี้น้ำมันก็เริ่มใกล้จะหมด แต่สองข้างทางก็ยังดูไร้ซึ่งผู้คน แต่แล้วทั้งคู่ก็เจอกับหญิงแก่คนหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะจอดรถเสียอยู่ข้างทาง ด้วยความมีน้ำใจทั้งสองคนก็จอดรถ และทั้งคู่ก็ถามว่ารถเป็นไรอะป้าเดี๋ยวผมดูให้เอาไหมอีป้าก็บอกจะดูก็ดูไม่ได้ห้าม ขณะที่ผู้ชายกำลังดูรถให้อีป้า อีป้าก็ได้ถามนางเอกของเราว่าไงอีหนูจะไปซ้ำกับผัวที่ไหน นอร่านางเอกของเราก็บอกว่าอ้าวอีป้ามึงปากหมาแล้วมึงเสือกอะไร อีป้าก็บอกคนแบบพวกแกนะชอบทำเหมือนมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือแต่จริงๆแล้วไร้ซึ่งความรับผิดชอบ นอร่าจึงเรียกอเล็กบอกไปเถอะผัวจ๋าดูเหมือนอีหานี่จะป่วยทางจิตเดาไม่ผิดน่าจะชื่อปรีนา และแล้วพวกเขาก็เดินทางต่อมาจนได้พบกับร้านอาหารแห่งหนึ่ง พวกเขาจึงพักและลงไปหาอะไรกิน ป้าเด็กเสิร์ฟก็เดินมารับออเดอร์ นอร่าก็ถามว่าโทษนะคะ ร้านนี้มีอะไรเมนูพิเศษบ้าง อีป้าก็บอกจะเอาอะไรพิเศษนี่มันร้านเบอร์เกอร์ มึงจะให้ขายผัดเผ็ดก็อดซิลล่าหรือไง นอร่าก็บอกงั้นเอาเบอร์เกอร์ก็ได้จะดุอย่างกับหมา เมื่อกินเสร็จทั้งคู่ก็กำลังจะเดินออกจากร้าน ตอนนั้นชายท่าทางแปลกๆที่นั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์ก็ลุกขึ้นมา และพูดกับนอร่าว่าแถวนี้มันไม่ปลอดภัย แต่อเล็กก็มาพานอร่าออกไปที่รถ ทั้งคู่ก็ไม่ได้สนใจชายคนนั้นเพราะดูเหมือนจะเป็นคนเสียสติ จากนั้นพวกเขาก็ได้มาเจอกับปั๊มน้ำมัน ระหว่างที่แวะเติมทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกับชายที่เฝ้าปั๊มที่ดูแล้วออกจะเออนิดๆพูดจาเชื่องช้า อเล็กก็ถามว่าแถวนี้พอจะมีที่พักถูกๆบ้างหรือเปล่า ไอเออจึงแนะนำพวกเขาบอกว่าตรงไปอีกนิด จะมีกระท่อมกลางป่าอยู่ขวามือลองเข้าไปถามดู ระหว่างนั้นนอร่าก็บอกกับอเล็กว่า เธอไม่สบายใจและไม่อยากแวะพักที่เมืองนี้ เพราะดูเหมือนจะมีแต่คนประหลาดประหลาดแต่อเล็กก็บอกว่าเขาเหนื่อยและอยากจะพักตีน ไม่อยากให้นอร่านั้นคิดมาก และแล้วพวกเขาก็มาถึงที่โรงแรม ด้านหน้าโรงแรมก็มีรถจอดอยู่หลายคัน ซึ่งทำให้ทั้งคู่รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง แต่พอเดินเข้าไปก็ไม่เจอใคร ไม่รู้คนหายไปไหนกันหมด นอร่าเห็นสภาพโรงแรมที่ทั้งเก่าและน่ากลัว ก็พยายามกล่อมผัวบอกว่าไม่อยากนอนแล้ว ทั้งคู่เดินสำรวจจนไปเจอกับชายหน้าตาประหลาดคนหนึ่ง เขาได้แนะนำตัวว่าเขานั้นคือเจ้าของที่นี่ นอร่าคิดในใจบอกว่าแค่เห็นหน้ามึงกูก็ไม่สบายใจแล้ว แต่อีผัวก็ไม่สนใจกูจะนอนอย่างเดียว ไอ้เจ้าของมันก็เลยพาทั้งคู่ไปที่ห้องพัก และปล่อยให้ทั้งคู่นั้นพักผ่อน หลังจากวันที่ยาวนานทั้งคู่ก็ได้อาบน้ำแปรงฟันและเข้านอน แต่แล้วภาพก็ฉายให้เห็นว่าใต้เตียงของทั้งคู่นั้น มีใครคนหนึ่งซ่อนตัวอยู่ เมื่อทั้งคู่หลับไปชายคนนั้นก็คลานออกมา เขาสวมหน้ากากรูปแกะปิดบังใบหน้า และจัดการกับทั้งคู่ที่กำลังหลับอยู่ไม่รู้เรื่อง หนังตัดมาอีกทีนอร่าก็ตื่นขึ้นมาและพบว่า ตัวเธอนั้นถูกจับขังไว้อยู่ในกรง และมีชายใส่หน้ากากร่างสูงใหญ่ยืนอยู่เขาไม่พูดอะไรได้แต่เอาไม้ตีกรงให้เธอเงียบปากนอร่าพยายามตะโกนเรียกอเล็กแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครตอนนั้นเองก็มีชายใส่หน้ากากวัวอีกคนเดินเอาน้ำอะไรบางอย่างมาราดเธอจนสลบไปนอร่าตื่นขึ้นมาอีกทีเธอก็ถูกมัดมือมัดขาทั้งสองข้างจับแหกออกนอนอยู่บนเก้าอี้ขาหยั่งระหว่างที่เธอกำลังดิ้นดิ้นตอนนั้นก็มีผู้หญิงใส่หน้ากากกระต่ายเดินเข้ามาเอาเข็มฉีดยาอันบลักกักดูดน้ำอสุจิใส่เข็มและนำมันไปฉีดเข้าช่องคลอดของนอร่าเธอร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดและไม่รู้ว่าในเข็มนั้นมันคืออะไรหลังจากฉีดยาเสร็จก็มีชายสองคนมาอุ้มตัวเธอไปนำตัวของเธอใส่กรงรถเข็นและลากรถเข็นไปตามทางระหว่างทางเธอก็จะเห็นว่ามีคนจำนวนมากที่ทำงานอยู่ที่นี่โดยทุกคนจะใส่หน้ากากรูปสัตว์ต่างๆดูแล้วเหมือนที่นี่จะเป็นฟาร์มอะไรสักอย่างและแล้วเธอก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังชำแหละเนื้อมนุษย์อยู่เธอจึงมั่นใจแล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ CP แน่ๆหนังตัดมาเราก็จะได้เห็นชะตากรรมของไอ้บักอเล็กกันบ้างกูบอกแล้วว่าอย่านอนเป็นยังไงล่ะมึงเขาถูกจับแก้ผ้าขังกรงและดูเหมือนจะมีเหยื่ออีกหลายคนที่ถูกจับมาก่อนหน้านี้พวกนั้นกำลังถูกกลุ่มชายใส่หน้ากากจับลากคอขึ้นมาและใช้ค้อนทุบหัวให้ตายเหมือนแบบที่เราอาจจะเคยดูกันมาบ้างในคลิปวิดีโอการฆ่าวัวอเล็กเห็นอย่างนั้นก็ร้องตกใจกลัวและแล้วพวกนั้นก็เดินตรงมาที่เขาและจัดการทุบหัวเขาจนแน่นิ่งไปพวกนั้นนำตัวเหล่าชายที่ถูกทุบหัวมาอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องที่มีเลื่อยสำหรับการหั่นและชำแหละแขนขาและส่วนต่างๆชายสวมหน้ากากเดินถือถุงชิ้นส่วนของคนที่ถูกชำแหละผ่านมาทางส่วนต่างๆของฟาร์มจนได้เจอกับไอ้เจ้าของโรงแรมหน้าตาประหลาดคนเดิมมาถึงไอ้เจ้าของโรงแรมที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าและรับผิดชอบในการรับออเดอร์จากลูกค้าก็ได้บอกกับไอ้ชายสวมหน้ากากหมูคนนี้ว่าอาหารต้องพร้อมในอีก3ชั่วโมงลูกค้าของเราต้องการจะเสิร์ฟสำหรับ 80 ที่ จากนั้นไอ้เจ้าของก็เดินเข้ามาในครัวบอกพนักงานในครัวให้เร่งมือในการบดเนื้อมนุษย์และทำอาหารให้พร้อมทันเวลาจากนั้นไอ้เจ้าของก็เดินไปรับโทรศัพท์ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีลูกค้า VIP ต้องการจะกินเมนูสุดพิเศษทั้งสองคนจึงเดินเข้ามาในโรงเรือนที่ขังเหล่าหญิงสาวแม่ลูกอ่อนแต่ละคนก็จะถูกใช้เครื่องมือในการดูดน้ำนมออกมาอย่างต่อเนื่องและตอนนั้นไอ้ชายใส่หน้ากากหมูก็เดินเข้าไปพรากตัวทารกน้อยคนหนึ่งออกมาจากแม่หญิงสาวร้องไห้แต่ก็ไม่สามารถขัดขืนมันได้ชายหน้ากากหมูเอาตัวทารกน้อยขึ้นมาชั่งกิโลชั่งเสร็จมันก็จัดการรวบขาของทารกน้อยเหวี่ยงลงไปฟาดกับพื้นจนเสียงร้องอูแวอูแวเงียบสนิทลงเปลี่ยนเป็นเสียงร้องของเหล่าหญิงสาวที่ถูกจับตัวขังไว้อยู่ในกรงจากนั้นพวกมันก็นำร่างของทารกน้อยนี้ไปทำเมนูพิเศษตอนนั้นไอ้เอ๋อที่เราเห็นที่ปั๊มน้ำมันก็เดินเข้ามาเราจึงรู้ว่ามันก็เป็นหนึ่งในพนักงานของฟาร์มนี้เหมือนกันมันเดินมาแหย่หญิงสาวที่อยู่ในกรงเธอคนนั้นก็เลยด่ามันว่ามึงมันเป็นพวกบ้าจิตใจโหดเหี้ยมที่ทำกับพวกเราแบบนี้แต่ไอ้เอ๋อมันก็บอกว่านั่นมันคือความผิดของพวกมึงเองจากนั้นไอ้เจ้าของที่กำลังคุยโทรศัพท์กับลูกค้าที่โทรมาต่อว่าเรื่องที่มีเศษฟันตกลงไปในอาหารระหว่างนั้นก็มีพนักงานอีกคนเดินเข้ามากระซิบอะไรบางอย่างกับไอ้ชายหน้ากากหมูเขามีท่าทางเร่งรีบและรีบเดินออกไป เมื่อทั้ง3คนเดินมาถึงที่กรงขังของหญิงสาวคนที่เถียงกับไอเอ๋อก็ปรากฏว่าเธอโดนแทงตายด้วยไม้ของไอเอ๋อซะแล้วไอเจ้าของมันก็เลยสั่งให้ไปจับตัวไอเอ๋อมาทางด้านนางเอกที่ถูกจับตัวอยู่ในคอกก็พยายามคุยกับสาวคนอื่นๆที่ถูกขังติดอยู่กับคอกข้างๆเธอเธอถามหญิงสาวคนนั้นว่าพวกเราจะหนีออกไปจากที่นี่ได้ยังไงหญิงคนนั้นก็บอกว่ามึงหนีไม่ได้หรอกกูถูกจับมา2 ปีกว่าแล้วดูจนนมกูแห้งหมดแล้วเนี่ยจากนั้นไอเอ๋อก็ถูกจับตัวมาไอ้เจ้าของก็บอกมันว่ากูบอกมึงกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปเล่นกับพวกอาหารและทำโทษมันด้วยการสั่งให้มันไปทำงานไอ้เอ๋อและไอ้หน้ากากหมูก็เอาอาหารไปเทให้พวกผู้ชายที่ถูกจับตัวขังไว้ในกรงแต่ตอนนั้นไอ้เอ๋อก็ทำอาหารหกจนหมดมันตกใจกลัวและรีบวิ่งหนีมามันวิ่งหนีกลับมาเข้าไปในครัวและได้เจอกับไอ้เจ้าของไอ้เจ้าของจึงสั่งให้ไอ้หน้ากากหมูไปจัดการกับพวกหญิงที่ไม่สามารถผลิตน้ำนมได้แล้วส่วนไอ้เอ๋อนี่ปล่อยไว้กับเขาเดี๋ยวเขาจะจัดการเองไอ้หน้ากากหมูพาเพื่อนมาอีก2คนตรงไปที่คอกที่พวกนางเอกถูกขังไว้และหญิงสาวที่ถูกขังอยู่ที่นี่มานานกว่า2 ปีคนนั้นจนเธอไม่สามารถจะผลิตน้ำนมได้แล้วจึงถูกพวกมันจับขึงและจัดการชำแหละเอาเครื่องในและเอาเนื้อไปขายนางเอกทั้งตกใจและหวาดกลัวกับสิ่งที่เธอเห็นหลังจากที่พวกมันจากไปไม่นานนักตอนนั้นประตูห้องขังของเธอก็ดูเหมือนว่ามีใครกำลังจะเข้ามาแต่แล้วเมื่อประตูเปิดออกปรากฏว่าเป็นพ่อหนุ่มอเล็กที่ไม่รู้ว่าเขารอดมาได้ยังไงทั้งคู่จึงรีบพากันหลบหนีไปตามทางโดยที่ทั้งคู่ต้องคอยหลบซ่อนจากสายตาของเหล่าพนักงานที่สวมหน้ากากจนทั้งคู่เดินพ้นเขตรั้วและได้พบกับโรงรถนอร่าพยายามไปสตาร์ทรถแต่ก็ดูเหมือนจะไม่สำเร็จตอนนั้นเองก็มีชายหน้ากากคนหนึ่งเดินมาทั้งคู่ก็พยายามซ่อนตัวแต่แล้วตอนนั้นเสียงสัญญาณก็ดังขึ้นมาจากทางโรงงานไอ้ชายหน้ากากจึงรีบวิ่งไปทั้งคู่หนีมาจนมาพบกับโบสถ์หลังหนึ่งทั้งคู่เข้าไปซ่อนตัวแต่ตอนนั้นก็มีชายสวมหน้ากากวัวเดินเข้ามาในโบสถ์เขาเข้ามาเหมือนจะมาสวดมนต์ทั้งคู่จึงค่อยๆหนีออกมาแต่ก็โดนไอ้หน้ากากวัวเห็นเข้าพอดีมันจึงรีบไปสั่นระฆังเพื่อส่งสัญญาณว่าเจอตัวของทั้งคู่แล้วทั้งคู่รีบวิ่งหนีจนไม่ทันระวังอเล็กก็ไปเหยียบกับดักที่วางอยู่นอร่าที่เห็นว่าไอ้ห่าวัวกำลังตามมาติดๆก็ได้แต่พูดว่าขอโทษนะอเล็กแล้วเธอก็รีบวิ่งหนีเอาตัวรอดสุดท้ายอเล็กก็โดนชายหน้ากากเอาหินมาโยนใส่หัวจนตายนอร่าวิ่งหนีมาถึงโรงเรือนที่มีเหล่าผู้ชายถูกขังไว้เธอซ่อนตัวจนพวกมันหันหลังตอนนั้นนอร่าจึงรีบเข้าไปถามชายคนหนึ่งว่าเธอจะหนีไปจากที่นี่ได้ยังไงชายคนนั้นบอกว่าด้านหลังมีลานจอดรถที่พวกมันใช้จอดรถส่งสินค้าถ้าเธอหากุญแจรถเจอก็อาจจะหนีไปจากที่นี่ได้นอร่าจึงรีบวิ่งหนีต่อมาโดยที่มีไอ้เจ้าของกับไอ้เอ๋อตามมาติดๆเธอวิ่งหนีมาถึงลานจอดรถและก็ได้เจอกับชายใส่หน้ากากคนหนึ่งที่กำลังขนของลงจากท้ายรถนอร่าจึงแอบย่องเข้าไปข้างหลังและใช้ค้อนทุบหัวของมันและขโมยรถมาแต่ไอ้รถเจ้ากรรมมันก็ดันน้ำมันหมดอีกนอร่าจึงต้องทิ้งรถหลายแรงม้ามาพึ่งสองแรงตีนเธอวิ่งหนีเข้าไปในโรงอาหารวิ่งลงไปที่ชั้นใต้ดินสุดท้ายเธอก็โผล่ออกมาที่ห้องขังและก็ได้พบกับคอกที่เธอถูกขังไว้ก่อนหน้านี้นอร่าจึงตัดสินใจไปช่วยสาวอีกคนที่เธอสัญญาว่าจะพากันหนีออกไปพร้อมกันสุดท้ายทั้งคู่วิ่งหนีไปจนเจอบ้านหลังหนึ่งที่มีรถบัสจอดไว้นอร่าไปหากุญแจในบ้านจนเจอและรีบวิ่งหนีขึ้นมาบนรถเธอสตาร์ทรถติดด้วยความดีใจ แต่แล้วหันกลับไปก็ต้องพบว่าสาวอีกคนกลับยืนนิ่ง ไม่มีท่าทางดีใจกับเธอเลย เมื่อนอร่ายืนขึ้นก็ได้พบความจริงว่า เหล่าชายฉกรรจ์ที่สวมใส่หน้ากากต่างพากันมานั่งรอดักจับเธออยู่บนรถบัสจนเต็มคัน ก็สรุปได้ว่าทั้งสองคนก็ไม่สามารถหลบหนีออกไปจากที่นี่ได้ และหนังก็จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง The Farm ถูกอกถูกใจสายมังสวิรัติกันบ้างหรือเปล่า ดูหนังเรื่องนี้เราอาจจะเข้าใจความรู้สึกของเหล่าปศุสัตว์กันบ้าง ถ้าพวกมนุษย์ถูกจับไปทำทรมานแบบนี้บ้างจะรู้สึกยังไงสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Farm ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2018 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปเพียง 3.7 คะแนน และ Audience Score จากเว็บไซต์ Rotten Tomato อยู่ที่ 21%สำหรับหนังเรื่องนี้ก็อาจจะหาดูซับไทยยากสักหน่อย แต่ถ้าแบบไม่มีซับก็ยังจะพอหาดูตามเว็บนอกได้บ้าง ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปกินเจก่อนสวัสดีเด้อ